ปัจจุบันการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นับว่าเป็นหัวใจของการปฏิรูปการเรียนรู้ โดยว่าการจัดการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด พอมาถึงวิธีปฏิบัติ จึงต้องสร้างนวัตกรรมให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ระบบการศึกษาทั่วโลกต้องปรับตัวและคิดนวัตกรรม เปลี่ยนการศึกษาจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะทำให้โรงเรียนโชคเพชรพิทยา สามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนต่อไปได้ด้วยการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยสื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้โดยใช้โชคเพชรเซ็นเตอร์ โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนขนาดเล็กให้สูงขึ้น สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีการศึกษา โดยใช้โชคเพชรเซ็นเตอร์อย่างเต็มรูปแบบ สาม เพื่อสร้างระบบการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง Plan การวางแผน กำหนดนโยบาย เป้าหมาย และยุทธศาสตร์ โชคเพชรโมเดล เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ และบริบทของโรงเรียน เลือกยุทธศาสตร์ สี่ ห้า หก ที่จะเป็นสำหรับการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ศึกษาและเลือกแนวคิด ทฤษฎีที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ขั้นที่สอง ดูการปฏิบัติตามแผน สร้างเครื่องมือ สื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ โชคเพชรโมเดล ซึ่งต้องประกอบไปด้วย การเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สร้างองค์กรในการเรียนรู้ มีคลังความรู้ออนไลน์ สร้างกระบวนการเรียนรู้ที่มีระบบ สร้างระบบประเมินผลด้วยเทคโนโลยี ที่สามารถตรวจสอบได้ ผ่านแพลตฟอร์ม ไลน์ Official Account Manager ที่สามารถเข้าถึงผู้เรียนได้ง่ายและสะดวก โดยใช้ชื่อโชคเพชรเซ็นเตอร์
ไหมการเช็คเวลาเรียน นะก็จะมีผอเข้าไปตรวจสอบนักเรียนมาเช็คชื่อลงเวลาเรียนตั้งแต่เช้านะพวกเราก็ต้องช่วยกัน แต่ละคนก็ต้องมา
ขั้นที่สาม เช็ค การตรวจสอบ ติดตามและประเมินผล ประเมินการใช้นวัตกรรม และขั้นที่สี่ Action การปรับปรุงแก้ไขนำปัญหา และข้อค้นพบที่ได้จากการดำเนินการมาแก้ไข วางแผน การดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนาผู้เรียนต่อไป มีการปรับปรุงแก้ไข ผ่านความร่วมมือโดยผู้เชี่ยวชาญ ด้านระบบเทคโนโลยีการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ไลน์แอดนะคะ ทีนี้โชคเพชรเซ็นเตอร์เนี่ยมีการปรับปรุงแก้ไขผ่านความร่วมมือโดยผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเทคโนโลยีการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ จนกลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนได้
โรงเรียนโชคเพชรพิทยา ได้ปรับรูปแบบการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรม ไลน์ แอท โชคเพชรเซ็นเตอร์ขึ้น โดยอาศัยหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง จึงทำให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนที่ส่งเสริมการเรียนการศึกษาทางไกล ดี แอล ที จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
โรงเรียนโชคเพชรพิทยา ได้นำโปรแกรม ไลน์ แอท โชคเพชรเซ็นเตอร์ มาใช้นั้น เป็นแนวหน้าในการนำแอปพลิเคชันที่อยู่ใกล้ตัวง่ายๆนั้น มาทำประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอน ดิฉันคิดว่าโรงเรียนอื่นๆนั้นก็ควรจะนำสิ่งเหล่านี้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ของท่านได้ค่ะ
ครับจากสภาพปัญหาที่ พบในปัจจุบัน คณะครูโรงเรียนโชคเพชรพิทยาได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบเป็นวงจร พี ดี ซี เอ มาใช้ในรูปแบบของกระบวนการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ ต่อนักเรียนสูงสุด ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหาร ผมคิดว่านวัตกรรมชิ้นนี้ง่าย เข้าถึงสามารถเข้าไปเช็คแผนการสอนของครูตลอดจนเนื้องานต่างๆที่ให้กับนักเรียน และก็ที่สำคัญสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวก ไลน์ แอท โชคเพชรเซ็นเตอร์ เป็นนวัตกรรมแพลตฟอร์มต้นแบบที่โรงเรียนหรือศูนย์การเรียนอื่นๆ สามารถนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับ
การต่อยอดนวัตกรรม และการขยายผลให้โรงเรียนในเครือข่าย ได้นำนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับองค์กร นักเรียน และผู้ปกครองของแต่ละโรงเรียน ให้สามารถขับเคลื่อนการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ปกติ ถือเป็นความสำเร็จของการพัฒนานวัตกรรมอย่างที่สุด เป็นสิ่งที่ทำให้ ไลน์ แอท โชคเพชรเซ็นเตอร์ มีความแตกต่าง และมีจุดเด่นที่น่าจะเป็นประโยชน์ ต่อองค์กรหรือโรงเรียนอื่นๆได้อย่างมาก
เรายังเปิดไม่ได้เนี่ยเพราะห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัยของนักเรียนตามมาตรการของสบคครับ
ตอนนี้เห็นที่โรงเรียนอื่น
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ ฉัตรมงคล พร้อมเรียนหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมไปเช็คชื่อใน ไลน์ แอด Center ด้วยนะ
อ้าว LINE Center เหรอครับครู มันเป็นยังไงครับ ทำยังไง
ช่องทางการเรียนออนไลน์ ผ่าน ไลน์ แอด โชคเพชรเซ็นเตอร์ เหมาะสำหรับนักเรียนและครูที่จัดการเรียนการสอนในยุคของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีระบบการเช็คชื่อเข้าเรียนรายงานตัวก่อนและหลังเข้าเรียน มีระบบการตรวจสอบเวลาเรียนของนักเรียนที่เข้าเรียนในแต่ละวิชา นักเรียนสามารถเข้าห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ดี แอล ที วี หรือห้องเรียนที่คุณครูจัดการเรียนการสอนด้วยตนเองได้ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทำการเช็คชื่อเพื่อรายงานตัวเข้าเรียนในแต่ละวิชา โดยเข้าไปที่เช็คชื่อเข้าห้องเรียนออนไลน์ เช็คชื่อเข้ารายงานตัวก่อนเข้าห้องเรียน เลือกช่วงเวลาเรียน เลือกชั้น ห้อง เลือกวิชาที่เข้าเรียน ระบุชื่อครูผู้สอนในรายวิชานั้น ระบุชื่อนามสกุลของผู้เรียน ระบุสถานที่ที่เรียน หลังจากนั้นกดส่งข้อมูล ครูผู้สอนสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าเรียนในรายวิชาของตนเอง ผ่านช่องทางเช็คเวลาเรียน ตรวจสอบรายชื่อ เวลาเข้าเรียน ชั้น วิชา ที่นักเรียนเข้าเรียนในแต่ละวิชา ครูผู้สอนสามารถตรวจสอบและสรุปข้อมูล เป็นข้อมูลสารสนเทศในการเข้าเรียนของนักเรียนในแต่ละชั้น ในแต่ละวิชา เมื่อนักเรียนต้องการเข้าห้องเรียนออนไลน์ นักเรียนคลิกเลือกช่องทางการเข้าเรียนออนไลน์ เลือกระดับชั้นของตนเอง เลือกรูปแบบการเรียนการสอน ดี แอล ที วี การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือมีการจัดการเรียนการสอนโดยครูผู้สอนกับนักเรียนโดยตรง มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้เข้าถึงตัวผู้เรียน มีการวิดีโอคอลกับกลุ่มนักเรียน จัดการเรียนการสอนได้ทุกที่ทุกเวลา มีรูปแบบการเรียนการสอนที่แตกต่างและหลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงตัวผู้เรียนได้อย่างมากที่สุด
อย่าลืมสูตรนี้นะคะ Q เท่ากับเอ็ม ซี delta T นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว อย่าลืมเข้าไปใน ไลน์ แอดโชคเพชรเซ็นเตอร์ เสร็จแล้วไปรับงานที่โต๊ะรับงานได้เลยนะคะ รับงานเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งที่โต๊ะครูใน ไลน์ แอดโชคเพชรเซ็นเตอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งงานกันเย อะๆแล้วเจอกันเปิดเทอม
จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แล้วก็ปิดเป็นการชั่วคราว สิบสี่ วันตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สืบเนื่องผู้ติดเชื้อโควิด
เอ้า มีข่าวให้เรียนออนไลน์เราจะได้เรียนกับเขาไหมนี่
สิบเก้าจำนวนมากจากการค้นหาเชิงรุก
ยาย
เรียนยังไง
สัมผัสเสี่ยงสูง
ในการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนน่ะโรงเรียนเขามีการตั้งกลุ่มไลน์แอดขึ้นมายาย
กับ ศึกษาหลาย
แล้วเราอ่ะในกลุ่มไลน์แอดนั้นน่ะ
ค่ะ ผู้ติดเชื้อจากการ
ครูเขาจะให้เป็นกลุ่มๆมายายแต่ละวิชา แล้วก็จะให้พวกผมน่ะเข้าไปเรียนตามกลุ่ม
เราโทรศัพท์เราก็มีเครื่องเดียวนะจะเรียนยังไงล่ะ
ยาย ก็ผมสองคนก็จะต้องแบ่งกันเรียนแหละยายก็ต้องบอกเหตุผลกับ
แบบนี้ยายก็มั่นใจว่าลูกหลานยายจะได้เรียน ได้เรียนมีความรู้เท่าเทียมพวกเขานี่ แล้วยายก็จะไม่หนักใจแล้วโรงเรียนโชคเพชรมากๆเด้อที่มาช่วยสอนออนไลน์ให้ลูกหลานแบบนี้
สิ่งที่ผมได้รับจากการเรียนในไลน์แอดโชคเพชรเซ็นเตอร์นะครับผม ทำให้ผมได้เข้าถึงเนื้อหา ได้พบปะกับคุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชา มีความรู้สึกว่าได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนจริงๆนะครับผม ซึ่งมันทำให้ผมมีความสุขมากครับ